สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันอีก1 EP นะครับเลขดับบนดับล่างสายแข็ง ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ EP2 นะครับสำหรับชุดนี้ เริ่มที่ชุดแรกเลขดับล่างนะครับทุกหลักของแอดนัน งวดที่ผ่านมานี่ให้2ดับ ผ่านนะครับงวดนี้ ดับล่างทุกหลักครับแอดนันให้ดับเลข4มาดูต่อกันกับแนวทางของแอดสตังสาวิตรีนะครับพาปังรวย ครับงวดนี้เลขมายากนะครับ มายากล่างนะครับดับล่าง แอดสาวิตรีนะครับงวดก่อนนี้ให้ เลข8ดับผ่านนะครับดับล่างงวดนี้ดับล่างครับแอด สาวิตรีให้ดับล่างดับเลข4ครับ มาต่อกันที่เลขดับล่างทุกหลักแอดพิมมี่16 สิงหาคม 2566 กับดับล่างแอดพิมมี่ครับ ดับเลข6ต่อกันด้วยแนวทางดับล่างเจ้าสัวพันล้าน VIP พลอยลี่พลสราดนะครับ งวดก่อนดับ3ผ่านนะครับงวดนี้ดับล่าง เจ้าสัวพันล้าน VIP นะครับดับเลข1มาต่อกันกับแนวทางของแอดนาคิโนนะครับ หลงทางไม่น่ามาล่างนะครับงวด 16 สิงหาคมนี้ครับดับล่าง ไม่น่ามาล่างนะครับคือเลข1มาต่อกันด้วยแนวทางดับ ล่างนะครับรัฐบาลไทยนะครับแอดน้ำผึ้งนะครับงวดก่อนดับ6ผ่านนะครับงวดนี้ แอดน้ำผึ้งให้ดับล่างนะครับดับเลข4มาดูที่ดับล่างอินทรเทวนครนะครับงวดก่อนดับ2ผ่าน วันนี้ดับล่างอินทรเทวนครครับดับเลข1มาต่อด้วยเลขดับล่างนนทรีนะครับวันนี้ ดับล่างนนทรีให้ดับเลข5มาต่อด้วยแนวทางหลับสนิทดับล่างนาคิโนสูตรนี้นะครับ ให้ดับเลข9นะครับดับสนิทดับล่าง มาดูต่อกับผลงานของแอดชนะพลครับเลขไม่น่ามาล่าง16 สิงหาคม 2566 ครับแอดชนะพลให้ไม่น่ามาล่าง คือเลข9 มาต่อกันกับสูตรนี้ครับชุดทำบุญกับพ่อแม่นี้ละบุญนะครับให้เด่นแต่ไม่มานะครับ งวดที่แล้ว2ตัวเลขครับให้เด่นแต่ไม่มา8กับ0นะครับก็ไม่มาสักตัวนะครับวันนี้ให้เด่นแต่ไม่มาครับ2ตัวเลขคือ6กับ9มาต่อกันด้วยสูตรนี้ครับดับล่างนะครับ ฟรีดาวนะครับฟรีดอมนะครับขออภัยนะครับดับล่างฟรีดอมนะครับ งวดที่ผ่านมาดับ3ผ่านนะครับวันนี้ดับล่างดับเลข8มาดูอีกหนึ่งผลงานของชุดทำบุญกับพ่อแม่นี้ละบุญนะครับ เลขดับล่างนะครับงวดที่ผ่านมาดับ2ผ่านงวดนี้ตามสูตรนะครับดับล่างดับเลข4มาดูแนวทาง เลขดับนะครับดับล่างนะครับเจ้านี้ครับ MD ดิวเชอร์ เมอร์รัดนะครับขออภัยหากอ่านชื่อผิดนะครับงวดที่ผ่านมาดับล่างดับ6ผ่าน วันนี้ดับล่างดับเลข9มาดูแนวทางเลขดับนะครับหลัก10ล่างนะครับ ไม่มีนะครับงวดที่ผ่านมาให้หลัก10ล่างไม่มี8กับ9นะครับก็ผ่านวันนี้หลัก10ล่างไม่มี4กับ8มาต่อด้วยแนวทาง สูตรนี้ครับถ้าสูตรเดินต่อนะครับล่างไม่มีนะครับงวดที่ผ่านมา2กับ6นะครับผ่าน วันนี้ล่างไม่มีนะครับถ้าสูตรเดินต่อครับ2ตัวเลขมี1กับ4มาต่อที่แนวทางให้ดับล่างนะครับ B2 หลวงปู่ชัยนะครับ16 สิงหาคมนี้ครับดับล่างดับเลข4ต่อด้วยแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับให้เลขดับล่าง วันนี้นะครับดับล่างดับเลข1มาดูสูตรนี้กันบ้างนะครับเดินดี มาสมควรนะครับนานๆทีจะหลุดนะครับดับล่างสูตร1นะครับ วันที่ผ่านมาให้ดับเลข8ผ่านวันนี้ดับล่างดับเลข6ต่อกันด้วยแนวทางดับล่างสูตรที่2สูตรนี้นะครับ งวดก่อนให้ดับ8นะครับวันนี้ให้ดับล่างดับเลข4มาต่อกันกับแนวทางดับแต้มรวม2ตัว ขอไปครับดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ขวามือนะครับแต้มรวม3ตัวบนนะครับให้ดับแต้ม0ผ่านนะครับงวดที่แล้วแต้มรวม3ตัวบนก็คือแต้ม2นะครับวันนี้ดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับสายลมเหนือ221งวดแล้วนะครับยังไม่หลุด ก็ให้ดับแต้มรวมแต้ม2นะครับงวดนี้ มาดูแนวทางดับหลักร้อยนะครับ สายลมเหนือนะครับ170 งวดนะครับ วันนี้นะครับ 16 สิงหาคมครับดับหลักร้อยบนดับเลข 6มาต่อแนวทางของสายลมเหนืออีกสูตรครับดับหลักร้อยบน 262 งวดนะครับ ให้ดับหลักร้อยบนนะครับดับเลข 1มาปิดท้ายคลิปนะครับกับเลขดับหลักร้อยของอาจารย์สมานนะครับ มาที่ผ่านมาให้ 1 ดับหลักร้อยนะครับก็ผ่านวันนี้ตามสูตรครับ อาจารย์สมานให้ดับหลักร้อยบนนะครับดับเลข 1ก็เนี่ยครับเป็นผลงานเลขดับบนดับล่าง EP2 นะครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นำมาฝาก FC แฟนช่องนะครับนำไปพิจารณา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ